ดูแต่เก่ามัน
ดูขยันเด้เนาะ
ดู ดูเด้
อืมคนขยันตัวคนให้
แต่กี้ย่าเฒ่าเพิ่นว่า
คนบ่ให้มันคนขี้คร้านตัว
พ่อแม่เพิ่นว่าให้สามมื้อก็บ่มิดเด้ให้ ให้ไปหน้าแขนไว้ถึงโคน
เพิ่นน่ะเพิ่นได้กินนมติฮะ เพิ่นอยากกินนมติว่าหั่นอืม
แขนไว้ถึงโคนให้จนว่าเพิ่นปล่อยให้ให้
จับเบิ่งแขนจับเบิ่งขาหลานแหน่อืม
อยู่ดีมีแฮงเด้อโอ
ถึงถึง แต่แต่ถุง้เท้าพ่อท้องเท้าจะใส่เท้าเพิ่นแฮง
ย เป็น
เหี่ยแตกเหี่ยแตน
จื้อจื้ออยู่ดอกเป็นแต่สังอยู่
เอาไปเวลาไปกินข้าวไหม
เดี๋ยวผูกแขนหลานก่อนยัง
เอ้ย
โอ้
ค่อยกิน
เอ้ยเอ้ย
สิ ว่ามันลืมแล้วเอ้า
บ่บ่
เอ้ย
ใส่ละฝ่าย
เป็นเท่าเป็นอ้างไว้ไว้เด้อ
นี่เรียบฝ่าย
แขนหลานก่อน
ไม่ใช่เอาฝ่ายมาพร้อมสิ
เรามาพร้อม
เราเอามาพร้อมเด้เราเตรียมพร้อม
เกี่ยวฝ่าย
อืม
ใส่ถุงมาพร้อม
เอาละผูกให้แล้ว บ่ต้องห่วง
ขอบคุณครับ
อยู่ดีมีแฮง
ให้เป็นนายคนสูงสุดเลยเหรอ
เป็น
นาย
เจ้า